อือหือเต็มลำเลย
อ่ะเฮ้ยอยากเจ็บตัว หืม
เมื่อกี้แค่อยากเจ็บตัว ไอ้ไข่ข้าวเจอหอนากาเว้ยเฮ้ย
ไม่กูจะไปพีค Garena Free Fire Garena Free Fire นี้เปิดตัวเมื่อ สามสิบ กันยาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเกมแนว Battle Royale ที่สุดยอดมาก และเกมนี้คุณจะต้องใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้กับคู่ต่อสู้นะฮะ และก็อาวุธอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปืนนี้ ปืนนี้ ปืนนี้ หรือไม่ว่าจะเป็นปืนนี้
จะเล่นปืนอะไรก็เรื่องของมึงเดี๋ยวเว้ย
และยังมีสิ่งมหัศจรรย์ให้คุณรับชมอีกมากมาย
เฮ้ยหน้าประจวดบินยังกับปวกเลยนายเวน
มีทั้งเครื่องดีด เครื่องดึงสลิง เครื่องล่อน เครื่องยนต์ มีทุกอย่างยกเว้นประตู และยังมี skin ปืนมากมายที่ถกเถียงกันว่าสายเติมนั้นโหดกว่าสายฟรี
มาเดี๋ยวพี่จะแสดงให้ดูว่าสายเติมมันโหดยังไง อือหือ โอ้โอ้โอ้อือเรียบร้อยโรงเรียนเจนมัวแต่แอคแล้วเวน
คุณจะพบกับเทศกาลที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน เทศกาลฤดูร้อน และก็เทศกาลหิมะ การแต่งตัวและแฟชั่นที่มากมาย พร้อมที่จะทำให้คุณเสียตังค์ได้ทุกเมื่อ และโหมดจัดอันดับที่ทำให้คนหัวร้อนไปแล้วเกือบทั้งเกม ไม่ว่าคุณจะเล่นเก่งแค่ไหน ถ้าคุณตายต้นเกม แรงของคุณก็จะหายไปอย่างกับสายน้ำเลย ถึงแม้ว่าคุณจะชนะจนได้ที่หนึ่ง แรงของคุณก็จะเพิ่มมาแค่นิดเดียว
อีบักปลอบ
บางคนหัวร้อนจนก็ต้องไปปลูกป่าผักกระท่อมกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเกมนี้ยังมีเลโซลูกไฟเป็นรายการที่คอยแผดเผาหัวของคุณให้มากยิ่งกว่าเดิมไปอีก
ชีวิตกูจะเจออะไรดีๆกับเขาได้มั่งปะเนี่ย
เกมนี้คุณยังสามารถเล่นเจ็ตสกีได้โดยที่ไม่มีคลื่นสักนิดน้ำนิ่งสนิทมึงวิ่งได้ไง
หรือหรือหรือว่ามันมันมีพลังงานบางอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือมึงมึงมึงยืนบนน้ำไม่พอมึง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 วิ่งบนน้ำได้ด้วยเหรอ ไม่ไม่ไหว ไม่ไหว
และเกมนี้ยังมีโหมดฟรีสไตล์ให้คุณซ้อมยิง โหมดซ้อมตั้ง ice wall โหมดพูดคุย คุณยังสามารถพบกับพวกทดสอบสังคม
พี่สาวพี่สาวชอบผมปะชอบก็ได้เด็กเวน
พวกโชว์ของ
เหมือนเท่ไอเวน
แล้วก็จีบสาว
ชื่ออะไรเหรอครับ
น้ำพันงับน้ำมะนาวก่อนไหมตอนเนี้ย
และยังมีโหมดต่อสู้อีกมากมาย โหมด ซี วี ซี
มาเป็นละครไทยเลยนะเวน
โหมดขับรถ
เอามาเลยน้องเบาเอามาเลยน้องเบาเอามาเลย
โหมดโดดซ่าท้าระเบิด
เอานี่ไปกินไอ้พวกหน้านอน
โหมดล่าวิญญาณอ่ะเฮ้อน้องชายเห็นรับก้อยพี่ไหมอ่ะขอรับก้อยหน่อยแล้วเกมนี้ยังมีสิ่งที่ต้องห้ามอยู่ภายในเกมก็คือการห้ามยิงตัว
ไอ้ไม่ใช่ยิงอัดตัวกูทำไมวะ
แต่งตัวก็ไก่ยังไปยิงตัวเขาอีก
สงสัยพ่อแม่ไม่สั่งสอน ก็ก็ก็กูยิงหัวไม่เป็นกูผิดด้วยหรอ
จะยิงหัวหรือยิงตัวก็ตายเหมือนกันเลยครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดของเกม Garena Free Fire